ส่วนไหนในร่างกายที่แบบเซ็กซี่ที่สุด
โชว์ได้เหรอคะ
ให้บอกไม่ได้ให้โชว์แล้วก็เล่นด้วย
ไม่รอก็เลิกไป
อ้าวไม่ทำแล้ว
กูก็พูดจริงแล้วนะ
ทะแดงสวัสดีค่ะทุกคนเปิดรายการบนรถวันนี้เพราะว่าจะต้อนรับรายการใหม่ของเราค่ะนั่นก็คือผู้ดีมีโปรนั่นเองค่ะซึ่งเป็นรายการที่เราจะเชิญแขกรับเชิญมาเปิดโปรไฟล์ทุก EP นั่นแสดงว่าเราจะไม่เหงาอีกต่อไปนะจ๊ะ วันนี้นะคะด้วยความอลังการของ EP แรกเราก็จะออกต่างจังหวัดกันเลยจ้าจะไปทะเลนั่นเองนะคะตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวมานานมากๆและที่สำคัญแขกรับเชิญ EP แรกของเราก็แซ่บไม่แพ้แดดช่วงนี้เลยจ้านั่นก็คือน้องโซ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอน้องเพราะว่าตอนนี้น้องออกเดินทางไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักเลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรหรือว่าจะล้วงลึกโปรไฟล์ของน้องโซ่ยังไงแล้วน้องเขาจะมีดีอะไรบ้างมาอวดเราเดี๋ยวไปดูกันเลย ไป อัดแล้วใช่ไหมคะเย้ เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เลยจ้าเพราะว่านี่เป็น EP แรกนะคะของผู้ดีมีโปรก็มาถึงช่วงเปิดโปรกันสักทีเนาะเป็นไฮไลท์ของรายการนี้จ้าและแขกรับเชิญคนแรกสุดพิเศษก็คือสาวสวยคนนี้ค่ะ นี่คือน้องซอโซ่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายๆคนก็อาจจะคุ้นกับโซ่จากการประกวด The Face เนาะ
ครับผม
ซีซั่นไหนนะ
ซีซั่น5เป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่า
ตามคอนเซปต์รายการเราก็จะให้มาเปิดโปรไฟล์นะคะฝากผลงานหรือว่าความขิงของตัวเองได้เลยว่าแบบสวยดูดีมีดีอะไรบ้าง
โอเค ก็รู้จักกันแล้วกับ ซอโซ่ The Face ซีซั่น5นะคะ พูดเหมือนเป็น winner ว่ะ
อยู่ในรายการได้ก็คือเป็น winner แล้ว
โอเค มันเริ่มจากนางแบบก็คือไทยซุปปี 13 มันเริ่มจากตรงนั้นมาก่อน แล้วก็อยู่ในวงการมาโฆษณาต่างๆ แล้วก็จับพลัดจับผลูก็มาฟาร่า ก็คือนางงาม MU ปี 18
มีรูปป่ะอยากเห็น ซอโซ่ฟาร่า
โอ้โหเร็ว
ได้ตำแหน่งวะได้ตำแหน่งวะ
เร็ว ได้ top 10 แล้วก็ได้ตำแหน่งพิเศษค่ะ Miss 18 ก็หลังจากนั้นก็มี The Face เลยค่ะ มาประกวด The Face เลย
แล้วทำไมถึงไปประกวด The Face อ่ะ
คือจริงๆอะเคยไปเมื่อตอนซีซั่น รู้สึกจะซีซั่น3 ที่เขาเปิดรับสาวประเภท2อะ แต่คืออยากไปตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าประเด็นคือประจือไม่ให้ผ่าน เราก็เลยกลับไปแก้มือซีซั่นนี้ เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าแบบสายนางแบบมันน่าจะเป็นทางเราที่สุด
เดี๋ยวไปคำถามอื่นๆที่เราเตรียมมาทั้งทางทีมงานที่น่ารักที่อยู่หลังกล้องเตรียมมาเริ่มคำถามแรกนะคะก็คือคำถามเปิดประเด็นทั่วไปแหละตอนนี้โสดหรือว่ามีแฟนจ๊ะ
ค่ะ ก็ มีลูกค้าแล้วกันค่ะเรียกลูกค้าแล้วกันค่ะก็เข้ามาคุยบ้างกรุบกรีบ
ในหรือนอกวงการคะ
เกลียดนอกค่ะนอกเราจะไม่คั่วคนข้างใน
อายุมากกว่าน้อยกว่า
อายุมากกว่า ชอบคนโตกว่า60ที่มีมรดกอะไรอย่างเงี้ยได้ปะรอมันตาย
ว้า 60 ยังรออีกนานนะ จริงสัก 80-90 ได้ไหมล่ะ
ก็คือตายเลย
ตายเลย
จีบผู้นี้ตาย
หยอกหยอกหยอกยุ่งมันล้มอ่ะเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ เจ้าชู้ดูจะแบบสายตาแบบวิบวับ
ความเจ้าชู้คืออะไรล่ะถูกไหมเจ้าชู้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันชู้ชัวร์ คือเจ้าชู้ชัวร์
ถ้าไม่มีแฟนก็คือโอเคอย่างนี้อย่างนี้
เขาเรียกว่าคนเรา
บริหารเสน่ห์
ก็มีสิทธิ์เลือกกันโนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เห็นลุคอย่างนี้เราอยากรู้ว่า <coughs> สิ่งที่ตัวเองคิดว่าแบบส่วนไหนในร่างกายที่แบบเซ็กซี่ที่สุด
โชว์ได้เหรอคะ
ให้บอกไม่ได้ให้โชว์แล้วก็เล่นด้วยใช่
กูไปเลย
อันนี้ของฉัน replay กล้องได้เลยของฉันใช่ไหม
โอเค
ใครมองนะแต่ไม่แสดงออก
มองนะแต่ไม่แสดงออก
มึงคิดแล้วก็ไม่เล่นไง
ก็โอเค เอ้ย เป็นปากแล้วกันค่ะ
เห็นไหมตอบเหมือนฉัน EP นั้นเลยเหมือนหน้าจุ๊บอ่ะเนาะ
ไม่รู้ว่ามันแบบ
อันนี้ฉันว่าตาเขาอะเซ็กซี่เพราะตาดูเฉียวๆ
จริงเหรอฉันว่าฉันเป็นคนตาตกฉันจะหาหมอคลินิกศัลยกรรมเข้าไหมคะ
หาสปอนเซอร์แล้วหนึ่งอ่ะเข้าได้นะคะน้องอยากทำตาประเทศเปิดก็คือไปเกาหลีได้ไม่ติดเนาะ
โอเค เราจะไม่พูดเรื่องนี้เปิดไม่เปิดนะคะ
ไปคำถามต่อไปเป็นคนคลั่งรักไหม
โอเค เป็นคนคลั่งรักไหมเป็นคนไม่คลั่งรักค่ะคลั่งรักคือยังไงคือแบบต้องตัวติดกันเหรอหรือแบบ
ไม่ความคลั่งรักก็เช่นคิดถึงจางแต่บ้านอยู่โอสุโขทัยฉันก็จะขับรถไปหา
อ๋อไปหาไม่
แล้วเป็นยังไงอะเวลาอยู่กับแฟนหรือว่ามีแฟน
คือเป็นคนไม่
ห้าวๆแบบ
ใช่เป็นคนไม่กระหนุงกระหนิงอะหมายถึงว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นจะเป็นอีกฝ่ายมากกว่าที่เขาทำกับเราบางทีรับความมุ้งมิ้งมากก็จะมีความรำคาญอะ
อ๋อถ้ามีคนแบบมุ้งมิ้งอะ
เว้ย
อย่ามาเสียงสองอย่ามาเยอะ
อะไรเงี้ยมันจะมีความแบบ
ถ้าเลือกคู่เดทได้หนึ่งคนจะเลือกไปเดทกับใครคะในหรือนอกหรือต่างประเทศนอกโลกก็ได้
ไทยหรือเทศก็ได้ใช่ไหม ขอเดทกับจีดากอนละกันค่ะ
อุ้ย
หนูรักเขามาก
ฉันรักเขาช็อตที่แบบมีคนถ่ายในผับแล้วกระดกขวดเหล้าอ่ะ
ใช่
You used to call me on my cell phone. Late night when.
ดีแม่
เท่มากคนอะไรแบบกระดกเหล้าได้เท่มาก อุ้ยอันนี้คำถามก็แบบล่อแหลมนะ
อีกแล้วเหรอ
เคยนอกใจแฟนปะ
เคยค่ะ
ยังไงอะ
เปล่าเดี๋ยวมันดูอยู่แล้วเดี๋ยวมันเอาไปแล้วถ้าตอบโกหกเดี๋ยวมันเอาไปประจาน เป็นเรื่องที่มันไม่ดี
มันตอนเด็กๆอะย้อนกลับไปสมัยเด็กๆคนเราต้องเคยทำผิดพลาด
ตอนเด็กๆเรากับเขามีปัญหาซึ่งเขาเองก็เหมือนย้ายที่ทำงานใหม่ แล้วก็เป็น feel ประมาณว่าแบบได้รู้จักคนใหม่ เป็นเพื่อนร่วมงานใหม่แต่แบบว่ามันมีมากกว่าแค่เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมัน
มี something ที่เรารู้สึกได้
มี something อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราระหองระแหงกันมาสักพักแล้ว
พอความระหองระแหงอ่ะมันเกิดขึ้นพอมันมีเรื่องที่มาทำให้มันเกิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรากับความรักครั้งนี้มันไม่มั่นคงอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราเซเราโซเซอะไรเงี้ยแล้วก็เซไปทางอื่นอะไรเงี้ยชั่วคราว
แล้วแฟนเราก็จับได้เพราะว่าเราลืมล็อกหน้าจอโทรศัพท์
มึง
แล้วเราหลับคือความโง่นั่นเองค่ะ
งงอะ แล้วทำยังไงแต่ก็กลับมาดีกัน
เขาก็เห็นแชทก็ดีกันแล้วมันเหมือนมันสุดจะยื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เรามีแผลก่อนกลายเป็นแล้วเขาก็มีแผลด้วยมันก็ต่างคนต่างมีแผลมีความระแวงซึ่งกันและกันก็ไปกันไม่รอดก็เลิกไป
ก็เลยไปกันไม่รอด อ้าวไม่ทำแล้ว
กูก็พูดจริงแล้วนะ
ประสบการณ์การเลิกที่แย่ที่สุดอะเคยเจอไหมแล้วเป็นแบบไหน
ไม่ก็คือมันเป็นเรื่องตรงที่เขาเป็นรุ่นพี่ที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ว่าเขาว่าจบไปเรียนมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยปรากฏว่าเราแค่รู้สึกว่าเขากับผู้หญิงคนนี้มีความรู้สึกแบบแปลกๆมีกลิ่นแปลกๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรก็มีเซนส์ประหลาดๆปรากฏว่าสุดท้ายคือเพื่อน1
จบไปก่อน
ใน 3คนเนี้ยเขาอะมาบอกกับหนู ว่าเหมือนประมาณว่าแบบเอาอะไรบางอย่างให้ฟังว่าแบบว่าให้
ที่แบบมันมีพิรุษนะ
มันมีพิรุษนะจนสุดท้ายแล้วเรามาจับได้ว่าเขาอะแฟนหนูทำผู้หญิงคนนี้ท้อง
เขาไม่ได้ทำอะไรกันหรอกเขาแค่ทำท้อง
เขาแค่ทำท้องแค่นั้นเอง
อุ้ยพีคอยู่นะเหตุการณ์สมมุติของเราก็คือ
สมมุตินะคะสมมุติ
ถ้าเพื่อนสนิทของโซ่เนี่ยไปแอบกิ๊กกับแฟนเราเนี่ยจะเลือกตัดใครออกจากชีวิต
ตัดทั้งคู่
เรียกว่าตัดมึงออกจากชีวิตเขา
ใช่ออกมาเองจบก็คือไม่ยุ่งกับเขาสองคน
ปล่อยเขาไป
เพราะก็แค่รู้สึกว่าเพื่อนสนิทคำว่าเพื่อนสนิทยังไงมันก็ต้องรู้ว่าเนี่ยคือแฟนเราก็ตัดออกไปง่ายกว่าก็ไม่รู้จะเก็บคนแบบนี้ไว้ทำไมในชีวิตเลิกแล้วกันเนาะ
เรื่องที่อายที่สุดในชีวิต กูว่าคนอย่างมันมีเรื่องอายเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเธอใจเย็น
เรื่องน่าอายก็คือตอนมัธยมต้นทุกคนจะเคยเข้าค่ายจริยธรรมป่ะค่ายธรรมะ
ข้อสี่เราเป็นคนมีจริยธรรม ตดพร้อมกัน
ซึ่ง EA พูดว่าปวดตดว่ะ EB บอกว่าเอางี้ไหมนับ1 2 3แล้วตดปะหมดเรื่องความเป็นเพื่อนเอาเลยเริ่มจากตรงนี้แหละ1ไอ้นวันหนึ่งอะเอาแล้วกูเตรียมเปิดตูดแล้วกูจะตดละ2 3ไม่ออกเว้ยไม่เงียบวะ ก็เป็นเสียงมาปรากฏคือเสียงคนเดียวค่ะ กว่าคือทั้งห้องอะแม่งเงียบกันหมดอะ40คนอยู่ในนั้นอะแล้วบอกว่าใครตดอะใครตดใครตดอะใครตดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละก็คือเรื่องอายที่สุดแล้วในชีวิต
เป็นคนที่เป็นฝ่ายเทหรือว่าโดนเท
เป็นฝ่ายโดนเท
อุ้ย
ซึ่งแปลกปะทุกคนจะบอกว่า
ไม่แปลกไม่แปลก
จริงเหรอ
ไม่แปลก ไม่แปลก
หน้าตาคือเหมือนจะร้องไห้ปะ
โอ้นึกว่าเทเขาเข้ามาจีบเองแล้วเทเองก็มี
ถูกค่ะ
เหตุผลที่แบบรู้สึกฟังแล้วแบบรู้ ไม่ขึ้นที่สุดบ้างตอนที่เขาเทเราไป
เออแบบว่าคือเขาจะหาเหตุผลอะอะไรก็ไม่รู้ที่มาพูดกับเรารำคาญบ้างแหละไม่รักแล้วบ้างแหละอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่มันจะเป็นเหตุผลของการที่เพราะเขามีอีกคนหนึ่งมากกว่าแต่ support
เป็นข้ออ้าง
เหมือนเป็นข้ออ้างมากกว่าอะไรเงี้ย
ถ้าอันนี้ก็คือเป็นข้ออ้างก็แค่เธออยากไปเจอคนใหม่
ใช
ก็พูดตรงๆสิ
่ ก็คงเบื่อแหละเราแค่มองว่าเอองั้นแสดงว่าความหมายคือเราก็คงน่าเบื่อแหละเออแค่นั้นเอง
กากันขนาดนี้อยากรู้เป็นคนเปิดเผยอยากรู้ว่าแบบชอบผู้หญิงผู้ชายหรือว่าโอเพนได้หมด
ไม่ติดแต่คือพูดตรงๆอ่ะถ้าคนที่รู้จักเราอยู่แล้วเขาก็จะมองว่า
คือด้วยความที่เราเคยมีคอนเทนต์ LGBT แหละเพราะตอนนั้นเราเคยคบแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็คงตีตาว่าเราเป็นคือไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราเป็นมันไม่ดีนะอะไรเงี้ยคือเขามองว่าเราก็คงชอบ
คิดว่าอาจจะชอบเพศเดียวกัน
เออไม่สนผู้ชายเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆยังสนอยู่
นี่คือคำถาม คนที่เข้าหาแบบไหนที่แบบไม่โอเคที่สุด
อวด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 อะไรเงี้ยอวดรวยอะไรเงี้ยแบบ
คำว่าเสลอของเราคงบรรทัดฐานเดียวกัน
เออใช่ปะ
อวดรวยบ้างหรือว่าบางคนก็แบบไม่พูดดีกว่า
คือจะมีความอวดอ่ะมันจะเรารู้สึกว่าจะอวดอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะโชว์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยโชว์อะไรวะ
ส่วนใหญ่จะส่งมาเป็นแบบเรื่องรถเรื่องกระเป๋าเรื่องแบรนด์เนมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
บอกทำไมก็ไม่รู้เออเข้ามาเหมือน
ไม่ต้องส่ง
feel ประมาณว่าแบบมองว่าเราแบบ อยู่ด้อยกว่าเขาไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอะค่ะ
ลงน้ำแล้วหนึ่ง
ฐานะสังคมหรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้เราพยายามคิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแค่แบบแค่พูดขึ้นมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง เรื่องของทัศนคติอะเนาะ
เออจริง
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอเนาะเปิดโปรไฟล์น้องซอโซ่สุดสวยเย้ แขกรับเชิญคนแรกของเรา อย่างแรกเลยก็คือต้องขอบคุณน้องมากค่ะอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้คุยสนุกมากจริงๆโอเคก็อย่างที่บอกว่าผู้ดีมีโปรของเราก็จะแบบมาล้วงลึกโปรไฟล์แล้วก็พูดคุยอย่างแบบลับเฉพาะอย่างนี้นะคะของแต่ละคนวันนี้ก็คือคุยสนุกมากอะทุกคนเดี๋ยวหลังกล้องต้องคุยกันต่อก็ขอบคุณนะคะไว้
ขอบคุณค่ะ อืม อ่า ขอบคุณค่ะ
EP หน้าจะมีแขกรับเชิญอะไรคนไหนมาอีกก็อยากให้ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้องโซ่ด้วยน้องยังมีผลงานอีกเรื่อยๆเลยแล้วก็
ครับผม
อย่าลืมติดตามช่องของเรานะคะวันนี้ไปก่อนเนาะ EP หน้าก็ยังเจอน้องอีกเพราะว่า มาทะเลแล้ว
เอาให้คุ้ม
จะมา EP เดียวไม่ได้
อืมเอาให้คุ้มใช้ให้คุ้ม
ต้องใช้งานให้คุ้มจ้ะหลอกนางมาขนาดนี้แล้วต้องใช้ให้คุ้ม
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย